สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อผ้าซิลชีฟองผู้หญิงนะคะ เป็นงาน USA ล็อต ไอ ที นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพัน บาทนะคะลูกค้าค่ะน้ำหนัก สามสิบ กิโลจำนวนชิ้นเราประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า ยี่สิบเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบแปดบาท
อ่า ยี่สิบแปด บาท ยี่สิบเก้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานวินเทจนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานวินเทจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นเป็นเชิ้ตนะคะคะมานะคะเน้นเป็นผ้าซิลนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆในหนึ่งกระสอบนี้ เน้นเป็นผ้าซิลชีฟองลูกค้าจ๋าแขนสั้นค่ะแขนยาวแขนยาวปาดลงปาดไหลตัวยงตัวยาวมีมาหมดนะคะลูกค้าคะแต่ยังคงเป็นเนื้อผ้าซิลกับชีฟองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
เป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายนะ
อ่าใช้ง่าย
ใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็ใส่เย็นๆนะคะลูกค้าคะหมวดนี้นะคะคือ
เอาอันนี้
คือมันเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผ้าเบาบาง
สวยเลย ใช่ค่ะ
แต่ถ้าลื้อสักพักนี้ไม่ต้องรีดนะลูกค้าสามารถถ้าซักนี่ก็คลายตัวเร็วนะคะเป็นเนื้อผ้าที่ไม่ยับนะคะ
ใช่ค่ะ ปล่อยให้เขาคลายตัวได้เลยนะคะ
ใช
ลูก่ค้าจ๋าแนะนำค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ขายงานประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าห้ามพลาดนะคะ แฟชั่นเขาหลากหลายมาก เปิดไหล่ก็มาค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแขนระบายนะคะ โชว์ข้างหลังแบบนี้เราก็มีมาค่ะมาเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ปาดหน้าปาดหลัง
อ่ะมีมา
ปาดคงปาดคอเว้ย
โอ้ย
โอ้ปาดคอ
<laughs> ปาดคอเป็นตาย่านใช่ไหมเนี่ย
ปาดปาดคอกับมาลูกค้าจ๋าลูกค้าเล็บๆเข้ามาลูกค้าจ๋าเล็บๆเข้ามาปาดหน้าปาดหลังปาดคอเราจะมาแล้วนะคะลูกค้า
ปาดคอ
อ่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้เป็นเนื้อผ้าซิลชีฟอง
ซาร่าค่ะ
ในราคา เจ็ดพัน บาทนะคะลูกค้าค่ะต้นทุนต่อตัวประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาทอันนี้ประมาณการก่อนนะจ๊ะลูกค้าจ๋าประมาณนะคะ
ใช่ค่ะประมาณการคร่าวๆนะคะอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยซาร่าค่ะพี่เอลค่ะ
ป๊าดแดงทองนะ
อ่ามีลูกค้าสอบถามมานะจ๊ะรีวิวกระสอบละสองหมื่นห้าให้ดูหน่อยจ้ะ
อุ้ยป้า
สองหมื่น
มีเป็น big bag นะจ๊ะลูกค้าค่ะเอ้ยสองหมื่นห้าพันสองร้อยตอนนี้
ห้าพันสองร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
สินค้าหมดอยู่นะจ๊ะลูกค้าค่ะ
จ้ะ
เป็นงาน big bag แฟชั่นรวมนะจ๊ะหรือว่าสนใจตัวไหนเอ่อ inbox ได้นะ
ใช
มาชิโร่ค่ะ
จ๊ะแจ้งได้นะคะลูกค้าค่ะ
่ค่ะ ถ้าเป็นแฟชั่นรวมตัวนั้นจะหมดอยู่นะคะลูกค้าจ๋าฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เหลือเป็นแพ็คเล็กเนาะ มีเป็นแพ็คเล็กนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นงานแฟชั่นรวมนะคะลูกค้าจะยี่สิบห้าโลสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ยี่สิบห้าโล
ลูกค้าจะ
ใช่ ค่ะ
ซาร่าค่ะ
แต่ว่าเหลือไม่เยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
เหลือไม่เยอะแล้วลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะคะลูกค้าคะ forever twenty
one two three
one พอค่ะไปต่อค่ะ
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าใครขายงานผู้หญิงอยู่แล้วไปค้าไปเสริมได้เลยต้นทุนยี่สิบแปด
จ้ะ
บาท เอาไปขายตัวละ แปดสิบ ค่ะ ได้ค่ะลูกค้าจ๋าตัวละร้อยค่ะได้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้อาจจะมีเป็นผ้าฝ้ายผ้าคัตตอนนะลูกค้าขาค้ามาบ้างเอาง่ายๆมีสองเนื้อผ้าซิลชีฟองกับผ้าฝ้ายนะลูกค้าขาผ้าคัตตอนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอะโอนาวีค่ะ
มีมาสองเนื้อผ้านะคะก่อนที่ก็ดีเนาะ
อ่ะ
แบบว่าในหนึ่งกระสอบมีสองเนื้อผ้า ขายแบบว่าได้ทั้งสองได้ทั้งสองยามค่ะลูกค้า
อะไรนะคะ
สองยาม
สองยามนะคะ
สองฤดู คือจะเป็นร้อนก็ได้หนาวก็ได้นะคะ
อ่ะ
ถ้าเป็นสองเนื้อผ้านะคะ ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องไซส์ก็ค่ะค่ะลูกค้าจ๋า S M L นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ แต่ตัวนี้จะเน้นเอ่อเป็น S M นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยตัวนี้สวยเหมือนสับปะรด
ได้ค่ะ พูดถึง S พูดถึง S M
อ่ะ
L
เอา
L ค่ะ
โอ้ยเหมือนมาหักหน้าเลยพูดถึง S M L มานะคะ
เออ น้ำขาวง่ายเป็น free size
อ่ะ
S มีมา
วันนี้เปิดไหล
M มีมา L มีมาค่ะลูกค้าเชิญ
โอ้ย ลูกค้าอยู่ครบคนไหมเนาะ หนีมันแล้วมั้งปะนี้
อ่ะลูกค้าจ๋าคาไซส์ค่ะลูกค้าจ๋า S M L ไม่เครียดไม่เครียดเนาะลูกค้าจ๋าอ่ะเราไม่เครียดไม่เครียดนะลูกค้าค่ะอ่ะขำๆนะคะ
เรื่องแบรนด์มาเยอะเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
เยอะอยู่นะ ใช่ค่ะ
สินค้ามีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋ามีไม่เยอะนะคะ
ค่ะ วิสวยอะ
พอมีอยู่เนาะแต่ว่ามีไม่เยอะสำหรับใครที่สนใจสามารถ F ได้เลยที่สวยจังเลย
สวยอะ
ตัวนี้ข้างล่างเป็น smock นะคะ
เขาเป็นเหมือนผ้าเช็ดหน้าแล้วมาทำ
ใช่ค่ะข้างล่างเป็น smock นะคะ
เป็นเป็นเสื้อหรือเปล่าคะน้ำค่ะ
สวยเลยลูกค้าจ๋าแนะนำเลยห้ามพลาดดูสีสันป๊า
ค่ะ อุ้ยสีแบบว่าสดมาก
ดสีสัน
แต่ก็เกรด A นะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจากสินค้ามีจำนวนจำกัดแล้วก็เกรด A ด้วย อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดมีบ้าง ลูกค้าจาก ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ มีบ้าง มีบ้างจ้ะลูกค้าจ๋ามีบ้างนะคะลูกค้ามีบ้าง
ใช่ค่ะ ใส่โอ้ยพอแล้วบ้างเดียวก็พอแล้วนะคะอาริโซนาค่ะลูกค้าจ๋าใส่ดงใส่เดี่ยวมีมาค่ะเปิดไหลมีมาค่ะแขนสั้นแขนยาวมีมาค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องสีสันไม่ต้องถามค่ะไม่อยากไล่เลยมีกี่สีมาเยอะมากลูกค้าจ๋าสีสันสดๆกันแบบนี้เลยนะคะดู
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยเลย
ขออนุญาตรอได้ไหมคะ
รออะไรคะ
ไล่สีให้หน่อยค่ะ
โอ้ย น่าจะประมาณแม่สีต้องเอาแม่สีผสมกันอีกนะ
อ่ะ อ่าได้นะได้รอค่ะ
กว่าจะไล่จบนะคะ โอ้ยนะ
อ่าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย คอมเมนต์เข้ามาได้นะลูกค้าคะด่าได้แต่อย่าแรงขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะลูกค้าคะอ่าต้นทุนต่อชิ้นยี่สิบ
เป็นคนอ่อนไหวง่าย
กว่าบาท บางตัวเอาไปอัพทำราคาได้แปดสิบ
ได้เลย
ค่ะ หลักร้อยค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นแล้วแต่ตลาดนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ตลาดแล้วแต่ลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะขายออนไลน์ออนไลน์ค่ะช่วงนี้ได้หมดนะคะลูกค้าจ๋าไลฟ์สดขายได้หรือว่าจะถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆค่ะลูกค้าจ๋าลง ไอ จี ลง Shopee ลง Lazada นะคะลูกค้าจ๋าได้หมดนะวิตัวนี้สวย่
ใช ค่ะ
เท่จังเลยเป็นทรง crop
มีกี่ไซส์นะคะ
ค้ามาเลย
เอาให้ดีนะ
S M L
เอาให้ดีนะเอาให้ดี
พี่แอลพี่แอลพี่แอลจะมาหักหน้าหนูกลางไลฟ์เลย
วิสวย วิวิน้ำ
วิสวย L เลย
น้ำใส่ได้
ได้
อันนี้ เอ็กซ์ แอลแล้ว
เอาอันนี้คือสวยเท่
น้ำ เอ็กซ์ แอล แล้ว
เอ็กซ์ แอล แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอ็กซ์ แอล แล้ว ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋า มีค่ะไซส์ค่ะแบบแต่ว่าไม่ได้การันตีนะ S กี่ตัว M กี่ตัวนะ ลูกค้าค่ะ ไซส์เดียวอาจจะมีค่ามาบ้างนะคะ ลูกค้าค่ะ เอาง่ายๆหลากหลายหลากหลายนะคะ
อ๋อนี่คือสวยแท้
สวยดูสี
สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าดู
ดูสีค่ะน้ำค่ะป๊อดดูสีค่ะลูกค้าค่ะป๊อดลูกค้าจ๋าสีค่ะลูกค้าค่ะอุ้ยสีน้ำโอ้โหสดมาก
สีสดมาก สีสดมากลูกค้าจ๋า
สดมากลูกค้าจ๋าหวานหวานก็มีนะ แต่ว่าหวานหวานก็มีนะคะ สไตล์หวานหวานแบบนี้ก็มีนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะใครชอบงานประมาณนี้ ซี เอฟ เลยค่ะลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะนะเพิ่งรีวิวครั้งแรกเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะสินค้ามีไม่เยอะด้วยนะคะอุ้ย
ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม
แต่ว่าแบรนด์พี่ไม่ได้ดูเลยนะคะนะพี่จะไปเร็วๆนิดนึง
ลูกค้าจ๋าแบรนด์ไหล ฝั่งหนูเยอะอยู่นะ
แนววินค่ะวินค่ะ
วินเทจ
วินวินแบบนี้เรามีมานะคะลูกค้าค่ะวินนี่บางบางบางลูกค้าบางกลุ่มบางท่านเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ก็ได้
ใช่ค่ะ
วินบางท่านอาจจะเป็นแนววัยรุ่นย้อนยุคก็ได้นะคะลูกค้าค่ะวินแต่ละท่านเนี่ยตัวเดียวกันคนใส่มีสองสไตล์นะคะน้ำค่ะแล้วแต่ตลาดแล้วแต่กลุ่มลูกค้านะคะลูกค้าค่ะวินบางคนผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็มีมีค่ามาลูกค้าจ๋าต้องแจ้งเลยวินบางครั้งอาจจะเป็นแนววินเทจนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะหลากหลายค่ะเอาไปนี่หลากหลายขายทุกกลุ่มค่ะลูกค้าจ๋าดูสีสดแบบนี้นะลูกค้าจ๋าสีสดมาก
ค่ะ ดอกอะค่ะน้ำ
ลวดลายอันนี้
น้ำดอกค่ะน้ำ
ลายโอ้ยลายเสียลูกค้าจ๋าลายเสียหนูก็มานี่จะเป็นเสื้อ
น่ารักอะ
เซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงค่ะต้องใช้เวลาในการใส่นิดนึงนะคะ
น้ำตัวนี้วินมากค่ะ
อะไรคะ
เราใส่แล้วต้องได้แน่นอน
เอาสวย
อุ้ยน่ารักนะ
หนูว่าวัยรุ่นใส่สวยนะ
ขายแปดสิบทุกตัวได้ไหมอะแปดสิบทุกตัวได้ไหมคะ
ใช่ ได้ค่ะ
แปดสิบแปดสิบทุกตัวได้นะคะน้ำค่ะอ่ะน้ำค่ะหอบค่ะน้ำค่ะหอบค่ะน้ำค่ะโกยค่ะ
อ่ะ อุ๊ยอยากได้สีหวานๆพี่เหรอจ๋า
หวานพอไหมคะ
สีหวานหวานลูกค้าจ๋าหวานหวานอุ้ยน่ารักหวานหวา
เนี่ยค่ะหวานพอไหมคะ
น สวยๆนะคะลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ ค่ะอ่ะด้านล่างด้านล่างค่ะ
ปาด หวานหวานไปแล้วสดๆหนูมาบ้างทุกสีจริงๆทุกสีจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายเลยนะคะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้นทุนยี่สิบแปดบาทอีกรอบหนึ่งต้นทุนยี่สิบแปดบาทค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะอุ้ยมีป้ายห้อยมาด้วยลูกค้าจะมีป้ายห้อยสไตล์แบบนี้มีมาด้วยนะคะอ่ะสไตล์แบบนี้อ่ะด้านนี้บ้างค่ะน้ำค่ะ
สวยเลย
อ่ะด้านนี้เรามีสีแล้วให้ลูกค้าดูสีให้ครบถ้วนนะลูกค้าค่ะอ่ะสีฝั่งนี้บ้างอุ้ยน้ำค่ะสีป๊อด
อุ้ยสวย สวย สีสดมาก
สีแบบว่าสดมากลูกค้าจ๋าสีสันอลังการนะคะลูกค้าค่ะสีแบบว่าเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นสีขาวก็ยังเป็นลวดลายนะคะลูกค้าจ๋า
แต่ แต่ละกระสอบพี่ว่าไม่ต่างกันนะใกล้เคียงกันสวยเหมือนกันหลากหลายหลากสไตล์เหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าในหนึ่งกระสอบนี้มีสองเนื้อผ้านะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อ่ะ
มีเป็นผ้าฝ้ายเนาะกับผ้าซิลชีฟองนะคะสองเนื้อผ้านะคะลูกค้าจ๋าเรารวมกันนะคะลูกค้าคะรวมๆกันในหนึ่งกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะ พระมาเลย ใช่ค่ะเน้นเป็นงานวินเทจนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะโอเคนะคะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นอ่าผ้าซิลชีฟองแล้วก็ผ้าฝ้ายผ้าคัตตอนนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพัน บาทค่ะ น้ำหนัก สามสิบ กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามมีหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ